สวัสดีครับผม
เหลี่ยมมิก
สวัสดีครับผมเรียมบิ๊กจำกัดมหาชนนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นคอมพิวเตอร์3
ไม่อะ
รุม 4นะครับไปเถอะ
หายเหี้ยอะไรวะเนี่ย
หาเกี้ยอะไรของมึงเนี่ยเอาพร้อมยัง
เออพร้อมแล้วไปเลยเออ
ไปแล้วนะ
สวัสดีครับผมนายเมเนต
A few minutes later.
นานเกินไป อีกรอบนึง หาโปรอยู่เปล่านะ
โปเหี้ย
ไม่รู้อะแต่หน้าเตรียมตัวของวอลแฟร์บอกเลยโหดกว่านี้
หมดวันนี้
แม่ลงมาถึงไอ้เหี้ยกูไม่ได้ลงอะ
หัวแตก
ตายคาล่ม
มา ลงไหนลงไหน
ลงเลยลงเลยแล้วแต่มึงเลยลงเลยลงไหนได้หมดละ
มาลงไหนครับ
ใครเป็นหัวห้องอ่ะ
มึงอะ
มึงไง
กูด้วยวะ
เออลงดิรัดเบก็ได้เนี่ย
ลบแม่งเนี่ย
ไอ้ห่าเป็นหัวห้องก็ไม่รู้เรื่องอีก
หายแล้ว
แม่งเลยตึกไปแล้วแม่งเลยตึกไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เปิร์กทอง
ตบปืน
เวิร์กทองกูไม่เลยปืนอยู่ไหนเจอแต่กระสุนเนี่ย
โอ้ตบเลยเหี้ยตบตึกแม่ง
โอ้เจอปืนแล้ว เจอปืนแล้ว
โลตัสว่ะ อะไร
เฟี้ยวใช้เอเคสามารถชนะได้นะเว้ย มึงดูถูกเอ
ไม่มึงมีอะไร
กูมีแต่ AK ตอนเนี้ย
เคอ่ะ
ที่เอาไปต้มสุกี้กินน่ะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น MK ฝัด
ไม่อันนั้นมัน MK
Nope.
โอ้โหอยากตอบมากเลยอยากตอบมากเลย
คนละแปะ
ตอบสักทีสองทีหน้าน่าจะสั่นอยู่นะ
อ๋อตบมือ
ตอบมึงอ่ะ
Nope.
นี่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 กูเจอระเบิด
เอ้ย เอ้ยพี่ เอ้ยกูเจอคนที่ชื่อว่า
เอาในหนาวป่ะ เจออะไร ไหน
PSD อ่ะ
นั่นโก
เอาไม่ใช่เหรอ
เมื่อไหร่ล่องหนกูจะไป ล่องหนกูจะมากูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ดูรถมึงจอดกู
เอ้ยข้างหลัง เอ้ย
ยิงซ้ำกูด้วย
ข้างหลัง
ไอ้มันเถื่อนยังวะขับรถเหยียบตกซ้ำอีก
เอ้ยความแม่นกูอยู่ไหนวะเนี่ยใช้สไนกูเนี่ย
แชร์ขาไก่ได้อ่อนมากเพื่อน
ใช่แล้วกูเป็นงี้นี่เอง
มึงเห็นไหมกูไปตายอยู่โลกหน้าแล้ว
เดี๋ยวไปหาเพื่อน
มึงไม่ต้องมามันยังขับรถวนเล่นอยู่แถวนู้น
ก็ชุบได้นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปหาพีเอง
เยี่ยมมาเดี๋ยวกูจะแตกนะเพื่อน
ไอ้
ทันอยู่ทันอยู่
ไปดีมึงโดนรถทับนะ ไปดีโดนรถทับเลยนะ
เฮ้ย
รึนทับเข้าหน้าหาแตก
ไอ้รถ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 
อูมีสไนด้วยอูมีทั้งรถทั้งสไนใช่
เอ้ยมีคนใช้ อ๋อมึงนี่แต่ มีตรงมีในนี้ใช่ไหม
เอาอีกแล้วเพื่อนกูเอาอีกแล้ว ขับรถเล่นน่ะ
ขับรถเล่นซะแล้ว
หาตีนอย่างเงี้ย ดู
ไหนวะ เอ้ยในอาคารแดงไม่เห็นมีเลย
เข้าไปข้างในดูก่อนเดี๋ยว อยู่ข้างบนเปล่าเดี๋ยวเช็คดูก่อนก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวอยู่ในรถไปก่อนมึงอย่าเพิ่งออกมา
ออกไปแวว
ทำไมอ่ะ
มึงหาตีซะขนาดนี้
เธอหาตีนแล้วขนาดนี้กลัวเดี๋ยว
เอ้ยข้างบนข้างบนข้างบน เดี๋ยวแป๊บนึงเงียบก่อนเงียบก่อนเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่
ที่มาแล้ว
เอ้ย
ไม่เห็นมี
มีได้ยิน
มีตะวันคาพามี
บักอีก
เนี่ยกูขึ้นไปดูอยู่เนี่ย
กูลองไปหาพวกมึง
มันอยู่ไหนวะนี่กูขึ้นบนยอดแล้วนะ
เฮ้ยทางขวากูมีคนใช้สแกนอยู่ระวัง ทิศ SW 2240นู่น
เอ้ ย
มีคน
อะไร จะมาลาดผมอะฮะ
เฮ้ยมีคนวิ่งมาแล้วมีคนวิ่งมาชาร์จ
เออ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 เดือดเดือดว่ะเดือดว่ะเดือดว่ะ
กูเข้าไปชาร์จไง
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูใช้พกไล่ยิงอยู่เร็วๆ
มาอยู่มาอยู่
กูใช้พกไล่ยิงเร็วเร็วเร็ว
น็อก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  ล่วงล่วงล่วง
คนใช้พกมันลำบากนะเว้ย
ไหนวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปืนขาวครับ ปืนขาวซาด ซาดจิ้มจิ้ม
หืม
ใครเล่นสไนอยู่ตอนเนี้ย
กูใช้ขาไกลอยู่
กูใช้ รถตัดขาไก่
อร่อยปะ อร่อยปะ
สุด
อร่อยปะ
เอ้ยมีคนใช้ snipe คอมา
อร่อยเหี้ย
เอ้ยมีคนใช้อาร์กติกคอมา
เฮ้ยสไนวะ เออระวังระวังระวัง
ข้างหลังอะไม่รู้ทิศอะไรจำไม่แน่ใจ
เจ้าเหรอ อีกแล้ว
ใช่เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่
ไปบนยอดเลย
โอ้ไวมากเลยเพื่อนกูเนี่ย
โอ้ผี
เช็คกูเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บกูแตกอยู่นะ ฮาเลยนะ
ไม่รู้อ่ะตีเราบอกเลยว่าขาด snipe
เจอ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 
ไอ้ดอบอยู่ข้างหน้ากู
สวยพี่สวย
เฮ้ขาไก่ฆ่าคนว่ะ
เอ้ยข้างหลัง ทางนู้นมี
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหลังน่ะ
โอเคโอเค
มี airdrop ซ้ายมือ
เอ้ยเฮียอาร์กติก อาร์กติก
เฮ้ยอา
airdrop ซ้าย
ทะลุ
ร์ติกเหรอ
มือ
เอ้ยอาร์กติกตรง airdrop เลยตรง airdrop เลย เอ้ยกูขอไป airdrop เพื่อเอาของก่อนแล้วกันเอ้ยตรงนู้นก็มีคน
เดี๋ยวมึงตายนะ
ไปเอาก่อนเลยไปเอาก่อนเลย กูเจอแล้วกูเจอแล้วอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านหนึ่งคน
เฮ้ยกูเจอ นี่
กูขออาร์กติกก่อนกูขออาร์กติกก่อน คุ้มกูที
เนี่ยตรงกูยิงอ่ะอยู่ในบ้านหนึ่งคน
คุ้มกูทีคุ้มกูที
กูไม่มีลำกล้องด้วย ไปเอ้ยอุ้ยสองคนเลย
ปืน เอาปืนกูเองก็ได้
รู้จักระยะไกล100 เมตรด้วยน้อง นี่ไงเพื่อนมึงน็อกแล้ว
อืม
นี่เจอแม็ก
ในบ้านตรงกูอะอยู่ในบ้านตรงกูอ่ะเฮ้ยมีคนอาร์ติกอยู่ตรงนู้นด้วย แย่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ในบ้านน่ะมีคนอยู่
โอ้อาร์กติก ในบ้านอ่ะ
ตรงกูอะตรงกูอะเออในบ้านอยู่ในบ้าน มันชุบกันอยู่อ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยเข้าวงก่อนเฮ้ยเข้าวงก่อน
ไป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 เข้าวงเข้าวง
เข้าวงเข้าวงก่อนมันแอบอยู่ข้างในแล้ว
วง วงแล้ว
เอ้ยมาเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เห็นเจอแล้วเมื่อกี้เห็นเจอ
เมื่อกี้ก็เห็น
เยอะเจ๊
อย่าหลุดออกมานะหลุดออกมานะหลุดออกมามึงโดน
ไอ้เหี้ยคนนึงก็วิ่งไปนู่นอีกคนนึงก็ห่วงปืนไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มีปืนนะ
ไอ้เหี้ยมึงยิงปืนพกก็ได้มั้ง
โอ้ยจะไปโดนยังไงวะ
โอ้ระยะใกล้ๆไม่ได้อัปเกรดอีกโอ้ลืมโอ้สัตว์ใกล้อันนี้ใกล้เกิน อยู่ตรง airdrop ปะวะ
ไอ้เตียวระวังข้างหลังมึงอ่ะข้างหลังมึงอะมีคนอยู่สองคนตรงนั้นอ่ะยิงยังไม่ตายเลย
อือฮึ
กูทำได้แค่น็อกไว้เฉย
กูจำได้แค่ว่ากูยิงน็อกนะ
ตรงกูที่กูยิงอ่ะไอ้จิ้งก็เห็นอยู่
ใช่
อ่ะ
อยู่ข้างบ้าน
กูปาหมาเลย
อยู่ข้างหลัง เตียวระวัง
เอ้ยมีคนมาชาร์จกู เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย มันยิงไฟอยู่ข้างล่างอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ยิงเจอ
เอ้ยนี่ไงกูเจอตัวที่ใช้ตัวยิงไกลแล้วมา
โอ้โหบ้านป้านักดองอะดรีนาลีนเหรอ
มันระเบิดแตกเลยจ้ะ
ใครเขาใช้ระเบิดแสงวะ
นั่นบ้าไอ้
อู้
เอ้า
เอ้าหาย
อยู่ไหนวะ
นั่นสิ เอ้ยนี่กูใช้
มี
ว่าแล้ว
ซัน
ที่เห็น
ต่อตอนนี้ก็ เตียวเตียวอยู่ไหนเตียวขึ้นมาเตียวขึ้นมา
ยังไม่ต้องชุบ ยังไม่ต้องชุบยังไม่ต้องชุบ
คุณแม่ตรงนี้ก่อนเตียว
แม่งเอ้ย
ว่าแล้วสองตัวนู้นจริงๆด้วยมันยังไม่ตาย น่ายิงให้จบๆตรงนั้นไปเลย
ไอ้ตรงนี้นี่
มางี้มางี้
ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เหี้ย
มางี้มางี้มา
ไม่ถ้ามึงบอกตำแหน่งได้มันจะช่วยกูบ้าได้มากเลยเว้ย
งี้มางี้มางี้ แต่ตอนแรกอยู่ในบ้านเว้ย
มันมองไม่เห็น ไม่เห็นเลย
บ้านสีส้มตรงนู้นอะตรงที่กูไอ้จิ้งยืนอยู่อะ
ไอ้ข้างหลังไอ้เหี้ยมันคุ้มอ๋อ น่าจะฆ่าหมาก่อนวะ ลืม ตายก็เงื้อตายได้หมา
เหี้ยเลี้ยงมันดู
โทษเตียว
เลี้ยงหมาเป็นเหี้ยเลยวะ
เขาเรียกว่าของจริงอ้าวตายตายยก
กูแล้วทีนี้
อ้าวแล้วไอ้เหี้ยจริงอะ
ก็โด
แตกโดนหมากัดไง
ไอ้เหี้ยหมากัด
นหมากัด โดนหมาลุมละ
อยู่โน่น
โดนหมาหลังแล้วก็ โดนคนสอยหน้า
ไอ้นี่กูแนะนำให้มึงอยู่ขอบวงเลยไอ้เหี้ยแล้วปั๊มยาเลยนะเอ้ยนี่ไง
แล้วหมวกแม่งก็ ขอบพี่อะไรนี่ขอบเลย
ว้า
Nope.
ว่าแล้วเหลือสองตัวจริงๆสองตัวนั้นจริงๆด้วย เว้ยแต่ยิงน้องได้แล้วคนหนึ่ง
อะไรครับนี่
แม่ง
ได้ดับ
ถ้าสไนกูลั่นเร็วกว่านี้บอกเลยโอกาสชนะสูงกว่านี้